สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก้ามาเชียร์ครับพี่น้อง ครับ คลิปนี้จะพาพี่น้องที่ตามเลขโค้งสุดท้ายพ่อหลองครับผม ครับ ซึ่งพ่อหลองเพิ่นก็ให้เลขตั้งหลักมาแล้วเด้อครับพี่น้อง หลายท่านก็เห็นคอมเมนต์ถามมาอยู่ครับผม เลขตั้งหลักครับพี่น้องเนาะ สองสูตรครับผม เดี๋ยวเบิ่งดีๆ เลยครับ นี่ครับ เลขตั้งหลักพ่อหลองสองสูตรครับผม สูตรที่ 1 ครับ และสูตรที่ 2 ส่วนมากเก้ามาเชียร์สิมักสูตรที่ 2 นี่เด้อครับผม เด่นต้องมา 4 5 6 7 ไปประกบเทิงๆ ครับพี่น้องเนาะ 8 9 0 1 2 6 อย่างเช่นว่าพี่น้อง FC มักเลข 4 จังซี่ครับผม ก็ไปประกบกับ 8 9 0 1 2 3 หรือว่ามัก 5 กับ 6 นี่ครับผม ครับ สายบน ก็เอาไปประกบเทิงๆ นี่ครับพี่น้อง โดยเลข 4 5 6 7 นี่ ถ้ามาก็จะเป็นคู่ทางนะครับผม บล็อกติดกันมาครับผม ตามสูตรพ่อครับ นี่พ่อประกบไว้ครับพี่น้องเนาะ 63 60 61 68 69 93 อ่ะ 90 93 ครับ ในคลิปนี้เก้ามาเชียร์ก็สิพาพี่น้องที่ไปถามพ่อครับผม โค้งสุดท้ายครับพี่น้องเนาะ พ่อหนักตัวใดครับผม ครับ หนักตัวใด เพราะว่าเลขวิ่งเพิ่นมา 6 กับ 9 ครับผม 6 กับ 9 ถ้ามา 6 ครับพี่น้องเนาะ 96 ไปประกบกับแถวบนเลยครับผม นี่ง่ายๆ 68 69 60 61 62 63 ครับ นี่แหละครับผม เดี๋ยวไปถามพ่อครับพี่น้องเนาะ เป็นแนวทางเบิ่งครับผม ครับ 4 5 6 7 ถ้ามาครับผม ตัวใดเด่นครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟัง เก้ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพ่อหลองเด้อครับผม ไปถามข่าวพ่อนำครับผม ครับ พ่อเป็นยังไงครับ พ่อครับ เก้ามาเชียร์สวัสดีพ่อหลองครับผม
ครับ ครับ
เป็นจั่งใดพ่อย่างได้บ่นี่
โอ้ย ย่างได้อยู่
อ๋อย่างได้อยู่ กินข้าวแซ่บบ่
กินได้คือเก่าหั่นล่ะ
เอา กินข้าวแซ่บ
ครับ
ฮ้อนบ่นี่
ครับ ครับ
ฮ้อน ฮ้อนแล้วนี่เนาะ ไปหูฮ้อนแล้ว
ครับ ครับ
เป็นจั่งใดพ่อเลขนี่ตอนนี้ พ่อ
ฮะ
เล็งๆ ไว้ตัวใดตอนนี้ครับผม คิดว่าตัวใดมาแรงครับผม เพราะว่าก็ใกล้มื้อแล้ว
วันนี้ที่เลขที่
ครับ
มักเลขหนึ่งเนี่ยว่าเลขหนึ่งก็เลขสองตัวตัว
โอ
เลขสี่
้ มักเลขหนึ่งกับเลขสอง
ครับเลขสี่เตเฮาตั้ง0 1 2 3ไว้
ครับ
ตั้ง1 2 3ไว้เด้อ เฮา6 7 8สี่ใส่หมด แต่ว่า4 16 4 16พอ19นี่เรื่องสี่ตัว
ซื้อได้ก็พอ10
4 16พอ19
16 17 18 19
ครับเลขสี่ตัวสี่
พอเสียงพัดลมบ่
ฮะ
เสียงพัดลมบ่ดังโคกขากอยู่
เออ
แต่ว่า เลขอัน เลขวิ่งมันก็มี9กับ6เนาะ เลขวิ่งมันมี9กับ6พออันผ่อนพัดลมให้ลูกนะ
อ๋อคือว่าเลขเก้าก็เลขหกเลยที่ว่าเป็น
ที่มีอยู่นะพ่อเนาะ
ครับแต่ว่าซื้อ16ฮอด19แล้ว
โอ้ พ่อเคยบอกจังซี่ล่ะครับพี่น้องเนาะเพิ่นเคยบอกว่าซื้อเพิ่นมักหนึ่งสิเพิ่นให้ซื้อรูดเลยครับผม16 17 18 19จังซี่ครับพี่น้องเลขก็ออกคือเพิ่นว่างวดนี้ก็
ครับ
มาแล้วเด้อครับผม16 17 18 19พ่อมักหนึ่ง
ครับ
ครับ
คันสมมติว่าคันเลข เขาก็เลขหกบ่มาเลขที่ออก18ตัวนี้
โอ้มันก็อยู่ในนี้อยู่แล้ว
ครับ
16 17 18 19
เล
ซื้อ
ขชุดนี้มันถือเลขแค่นั้นแล้ว
ครับ
ถือเลข20,000กว่างวดนั้นมันออก16กับ17นะ
ได้หลายปีมาแล้วบ่พ่อ เมื่อปีกาย
ครับ 16กับ17มันออกงวดนั้นมาถือเลข
โอ้ ปีกายปีกาย
20,000ทั้งหมด
โอ้ <laughs>
แต่ว่าซื้อแต่พอนะซื้อรองมึงด้วยตลอด
พอจะซื้อซ้ำนี่ล่ะติ
ครับครับ
16 17 18 19ครับพี่น้องเนาะ
ครับครับ
ครับ เอาลอง
สมมติว่าเลขหนึ่งมาว่ามัน เลขศูนย์มานี่ออก06มันเรียก
โอ้ ถ้าเลขหนึ่งมาก็จะเป็นศูนย์มา06
ครับ ถ้าเดินด่าเลขมันตั้งมันออก00เร็วนึง
ครับ
ทำนั้นเอาเลขล่างมาปุ๊บเนี่ยเลขล่างมาเลขศูนย์มันจะออก106ตัวนี้
ออก06 06ก็งามครับผม ตอนนี้พ่อก็ซื้อไว้เลขติดหนึ่งเนาะครับผม
ครับ
16 17 18 19ก็ระวัง06นำ06
ครับ
60ครับ นี่นะครับผมลองเบิ่งครับพี่น้องเนาะ พอลอง ครับอากาศร้อนพอเปิดพัดลมด้วยครับผม
ครับ
อากาศร้อน เอามีโอกาสก็มาเชียร์สิพยายามไม่ได้อพ่อ
ครับครับครับ
วันนี้ขอให้ มาใน หาคู่นี่นะพ่อ16 17 18 19หรือว่า06ครับผม
ครับ
มักคักๆตัวใดพ่อ
นะ
มักคักๆเลยครับผม
มักเลขหนึ่งก็เลขสองละงวดเนี่ยหนึ่งกับสองว่ามันจะออกอยู่
เอ้าถ้าสองเลยไปซื้อใส่ๆนี่
ถ้าสองงอผมก็ที่ไหนก็ซื้อ26กับ29แล้วนะ
โอ้
แต่ว่ามักเลขหนึ่งหลายงวด
27 ครับผม
คิดว่าเลขหนึ่งตัว
มักหนึ่งเอาขอให้มากครับผมหนึ่ง กับประมาณนี้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ขอให้เล่นติดหนึ่งไว้ครับผมอันนี้เป็นความชอบส่วนตัวได้อผมหรือว่าพ่อก็มีสูตรตั้งเลขของเพิ่นอยู่ครับพี่น้องเนาะ01 2 3ตั้งแล้วก็6 7 8 9สื่อใส่ครับผม ครับ นี่ก็เป็นอีกสูตรหนึ่ง เอา ก็มาเชียร์กันสิรบกวนพอสำนีเด้อพ่ออยู่ดีไม่แห้งเด้อครับผม
ครับครับ ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
เอาครับพี่น้องครับผม พอห่อนครับผมเพิ่นเปิดพัดลมครับพี่น้องเนาะ ครับ เอาพี่น้องครับผมกับ ถือว่า เลขที่พอมักได้ครับผมในคลิปนี้ครับลอง พิจารณาเบิ่งครับ พอมักหนึ่งครับพี่น้องเนาะพอมักหนึ่ง ครับอย่าลืมเด้อครับผมน้ำเชี่ยฝัน เห็นเว้าดูอยู่ครับผมบอกให้กองมาเชียร์ฟังเลยครับบอกในคลิปก็มีว่าเพิ่นน้ำเชี่ยนี่ฝันเห็นน้ำดูครับผม มีงวดนี้ก็ฝันเห็นน้ำครับ แต่ว่า ถามว่าเลข ที่ ประกบคู่หรือว่าเซียนไหมานี่ บ่ค่อยมีหนึ่งนะครับผมอันนี้ก็น่าเป็นห่วงอยู่ครับพี่น้องเนาะ ครับ เทื่อหนึ่งมาครับผมเทื่อหนึ่งมากับกันไว้แน่ครับพี่น้องเนาะคือยังพอร้องเพิ่นกับมักหนึ่ง ครับเลขที่เพิ่นมักก็จะเป็น61 16 17 18 19นี่ครับผมแต่ว่าน้ำเชื่อฝันตั้งแต่ตองวดนะครับผม ฝันว่าไป บ้านอยู่ปทุมครับผมที่เซาอยู่ ครับบ้านเท่าเฮา 190/70 ครับพี่น้องเนาะในฝันตองวด ครับ ระวัง 19 กับ 16 เด้อครับผม ครับ แล้วก็ตัวรองเพิ่นก็จะเป็น 06 26 29 นี่แหละครับพี่น้องครับผม เอาพิจารณาเบิ่งครับ เพื่อเป็นโชคเป็นลาภครับพี่น้องเนาะ ครับ แต่ว่าก็อย่าถิ่มเลข 4 5 6 7 นี่แหละครับผม ต้องมาให้เห็นหนึ่งตัว หรือว่าจะมา 661 คือเพิ่นว่านี่บ่ครับผม หรือว่า 60 นี่ครับพี่น้องเนาะ เอา ท้ายคลิปนี้ 9มาเชียร์กะขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดี ถูกหวยและเงินไปนำกันเด้อครับผม ในงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 68 สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ